มาแล้วมาแล้ว มาพบกับสาวจันอีเทื่อหนึ่ง ใน EP 3 ในหัวข้อเรื่อง ทำธุรกิจกับบริษัท ATS ขายอินเทอร์เน็ตแล้วจะมีรายได้อย่างไร คุ้มหรือบ่ ลงทุนหลายบ่ ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้เฮ็ดคลิปนี้คุณณัฐพล หลายหลายเด้อ บ่รอช้าพี่น้องมาติดตามได้เลย เมื่อคุณสมัครแล้ว เปิดใช้เน็ตแล้ว เปิดกระเป๋าและเติมเงินในดีเครดิตแล้ว เฮาสิต้องขายเน็ต ขยายเครือข่ายขายเน็ต แล้วจะเกิดรายได้ข้อที่ 1 กำไรรายได้จากการขายเน็ต ดังนี้ 1.1 เป็นโมบายได้กำไรจากขาย 567% 1.2 เป็นผู้จำหน่ายได้กำไรจากการขาย 100% ฟังบ่ผิดได้แบบนี้แท้ๆข้อที่ 2 รายได้จากการขยายธุรกิจเครือข่ายการขาย มีรายได้ดังนี้ 2.1 รายได้จับคู่ไบนารีจ่ายเป็นคู่ๆดังนี้ ชั้นที่ 1 จ่าย 100% ชั้นที่ 2 จ่าย 50% ชั้นที่ 3 จ่าย 25% ชั้นที่ 4 จ่าย 12% ชั้นที่ 5 จ่าย 6.5% จากชั้นที่ 5 ไปจ่ายสูงสุดบ่เกิน 100 คู่ต่อมื้อ หรือบ่เกิน 225,000 บาทต่อเดือน 2.2 รวยแบบมั่นคงโบนัสยูนิเลเวล จ่ายสูงสุด 15 ชั้น รวมจ่าย 4,078,515,624,152 บาทเท่านั้น รายละเอียดเงื่อนไข โปรดศึกษากับผู้แนะนำท่านหรือหมอณัฐพล โทรศัพท์ 0954963887 อย่าช้า อย่าคิดแรง ลงมือเฮ็ดตั้งแต่เดี๋ยวนี้